สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกันเช่นเคยนะครับ เราออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาครับสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการนะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ รัสเซียโจมตีใหญ่ยูเครน ซ้ำแผลระบบให้บริการไฟฟ้า และชาวซีเรียเข้าดูบ้านพักฤดูร้อนของอัซซาดหลังการโค่นล้มอำนาจ สหรัฐและจีนต่อสัญญาร่วมมือกันด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีก ห้า ปีข้างหน้า และตำรวจอเมริกันเผยแมนจิโอนีไม่ได้ทำประกันกับบริษัทที่ ซี อี โอ ถูกสังหาร ในครึ่งหลังของรายการนะครับ เทย์เลอร์ สวิฟต์ จัดใหญ่ ตบโบนัสทีมงานคอนเสิร์ตร่วม หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ และจะไปปิดท้ายรายการวันนี้รู้จักเจ้าจุนจุนหมีน้อยดังสะเทือนโลกโซเชียล ทั้งหมดในรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ วันนี้ครับครับ และเริ่มต้นรายการสุดสัปดาห์วันนี้ด้วยเรื่องราวความขัดแย้งรัสเซียยูเครนนะครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีการโจมตีครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชม
ครับเป็นการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ของรัสเซียที่มีเป้าหมายในยูเครนนะครับด้วยจรวดนำวิถีและขีปนาวุธ เก้าสิบสาม ลูกและโดรนกว่า สองร้อย ลำ สร้างความเสียหายให้กับระบบไฟฟ้าตามการรายงานของ เอ พี ครับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนระบุว่าเป็นการจู่โจมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งต่ออุตสาหกรรมพลังงานของประเทศ โดยกองทัพยูเครนนั้นสามารถสกัดจรวดได้ แปดสิบเอ็ด ลูก รวมถึงขีปนาวุธ สิบเอ็ด ลูกที่โดนเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ได้รับจากพันธมิตรตะวันตกในช่วงปีที่ผ่านมานี้ยิงตกครับ โดยผู้นำยูเครนระบุในเทเลแกรมเรียกร้องให้นานาชาตินั้นแสดงท่าทีที่รุนแรงต่อการโจมตีของรัสเซียครั้งนี้ชะตากรรมของยูเครนยังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนหลังว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐประกาศจะยุติสงครามอย่างรวดเร็วจนนำไปสู่คำถามว่าผู้ให้การสนับสนุนใหญ่อย่างรัฐบาลวอชิงตันนั้นจะยังสนับสนุนรัฐบาลกรุงเคียฟต่อไปหรือไม่ในรัฐบาลหน้าและที่กรุงมอสโกกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่ากองทัพทำการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลและโดรนไปยังพื้นที่ด้านพลังงานและเชื้อเพลิงที่มีความสำคัญยิ่งยวดที่ทำให้อุตสาหกรรมทางทหารนั้นสามารถดำเนินการได้ในยูเครน ทางกระทรวงกลาโหมของรัฐบาลมอสโกกล่าวด้วยครับว่าการโจมตีในวันศุกร์คือการตอบโต้ที่ยูเครนยิงจรวดพิสัยไกล เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ของสหรัฐใส่ฐานทัพอากาศของรัสเซียเมื่อวันพุธ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์ระบุว่าไม่เห็นด้วยที่ยูเครนนั้นใช้อาวุธของสหรัฐโจมตีเป้าหมายในรัสเซียและสืบเนื่องกันในวันต่อมาโฆษกรัฐบาลรัสเซียดิมิทรีเพสคอฟระบุว่าจุดยืนของทรัมป์นั้นพ้องกับจุดยืนของเรานั่นคือในประโยคคำพูดนะครับซึ่งถือว่ามีวิสัยทัศน์ที่ตรงกับรัสเซียในการมองหาสาเหตุว่าเหตุใดสงครามครั้งนี้ถึงยกระดับขึ้น สถานทูตสหรัฐประจำกรุงเคียฟระบุว่าการโจมตีในวันศุกร์ยังมุ่งเป้าไปที่โครงข่ายการขนส่งและเป้าหมายสำคัญอื่นๆ ในยูเครนนะครับทางด้านบริษัทเอกชน ดี ที อี เค ที่เป็นผู้ให้บริการพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในยูเครนระบุว่าการโจมตีนั้นสร้างความเสียหายรุนแรงให้กับโรงไฟฟ้าหลายแห่งของบริษัท ที่ผ่านมารัสเซียพยายามทำลายระบบไฟฟ้าของยูเครนมาแล้วหลายครั้งเพื่อบั่นทอนทั้งการผลิตอาวุธของคู่สงครามและบั่นทอนจิตใจของพลเรือนที่ต้องอยู่แบบไม่มีแสงสว่างไม่มีน้ำประปาและระบบทำความร้อนโดยการโจมตีขนาดใหญ่แบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนด้วยขีปนาวุธและโดรนรวมกันราว สองร้อย หน่วยทำให้หลายล้านครัวเรือนนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้จนกระทั่งทีมฉุกเฉินสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาและเชื่อมต่อไฟฟ้าได้อีกครั้งครับ โดยสงครามที่กำลังเข้าสู่ปีที่สามนั้นได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้าของยูเครนไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งและทำให้ปัญหาไฟฟ้าดับนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นการทั่วไป พันธมิตรตะวันตกของยูเครนพยายามช่วยเหลือด้วยการมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศเพื่อคุ้มครองโครงสร้างพื้นฐานแต่ว่ารัสเซียเองก็แก้ปัญหาด้วยการใช้โดรนและขีปนาวุธคราวละจำนวนมากเพื่อให้ระบบป้องกันนั้นไม่สามารถรับมือได้ทันครับคุณรัฐพล
ครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวนะฮะซึ่งการที่ประชาชนจำนวนนับล้านไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของยุทธศาสตร์การบีบคั้นกดดันนะครับของฝ่ายตรงข้ามนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยูเครนและแน่นอนว่าเราจะนำความคืบหน้ามานำเสนอนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลสหรัฐจาก
ครับ
ไบเดนมาที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นแน่นอนว่าจะต้องมีคนหลายคนนะครับอยากรู้ว่าต่อไปเนี่ยความขัดแย้งจะมีรูปแบบหน้าตาอย่างใดและจะจบลงอย่างไรนะครับติดตามได้จาก วี โอ เอ แล้วตอนนี้ถ้าใครฟังอยู่นะครับเชิญชวนให้มาดูไลฟ์ของเราที่ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับเอาละครับอีกข่าวหนึ่งคุณยมยุทธเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านอำนาจเหมือนกันแต่ว่าเป็นการโค่นล้มมาจากการโค่นล้มนะคือในช่วงตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะกลุ่มต่อต้านรัฐบาลซีเรียได้โค่นอำนาจประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดซึ่งเป็นครอบครัวที่ครองอำนาจมา
ครับ
ห้าสิบ กว่าปีนะฮะแล้วก็เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เราเคยเห็นย้อนในประวัติศาสตร์นะซัดดัมฮุเซนเมื่อถูกถูกลงจากอำนาจหรือว่ากาดาฟีเนี่ย บ้านพักที่อยู่อาศัยของเขาต่างๆเนี่ยประชาชนก็บุกเข้าไปทำลายแล้วก็ขโมยของอันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับวันนี้จะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวอัสซาดแห่งซีเรียนะครับหลังจากที่ ครอบครัวนี้ถูกโค่นอำนาจเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบ้านพักตากอากาศริมชายฝั่งทะเลของครอบครัวอาซาดนะก็ถูกประชาชนนั้นเข้าไปนะครับมีทั้งเข้าไปสำรวจแล้วก็เข้าไปรื้อทำลายนะครับบ้านพักแห่งนี้ของตระกูลอาซาดนั้น มีคนเข้าไปดูเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษเพราะว่าครอบครัวนี้เนี่ยครองอำนาจมาถึงห้าสิบสี่ปีคุณผู้ชม โดยหนึ่งในนั้นนะครับก็คือนักปั่นจักรยานชาวซีเรียบาเซลซูฟีนะครับขี่จักรยานมาสี่สิบกิโลนะเพื่อมาดูสถานที่แห่งนี้จากเมืองลาตาเกียหลังจากที่กลุ่มต่อต้านนั้นโค่นล้มอำนาจการปกครองของครอบครัวอาซาซึ่งเป็นการปกครองที่โหดเหี้ยมนะครับโดยครั้งสุดท้ายนี้ก็คือนำโดยบาชาอัลอาซาดนะครับ ซูฟี่วัยห้าสิบปีที่บอกว่าเป็นนักปั่นจักรยานนั้นนะครับบอกว่า เรารู้สึกได้ถึงเสรีภาพในการมาที่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมขณะเดียวกันเขาก็ได้ใช้โทรศัพท์นั้นเก็บภาพวิวทะเลนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับสิ่งของที่เป็นของตระกูลนี้ถูกทำลายรวมทั้งอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ ของถูกทำลายหรือไม่ก็ของมีค่าถูกขโมยไปโดยผู้คนต้องการที่จะลบร่องรอยของบาชาอัลอาซาดออกจากประวัติศาสตร์ของซีเรียนะครับ ส่วนบ้านพักแห่งนี้ที่เมืองเบิร์จอิสลามนั้นก็ตกเป็นเป้าเช่นกันนะครับ กลุ่มบ้านรีสอร์ทของตระกูลอาซาดมีลักษณะเป็นวิลล่าสีขาวนะครับมีระเบียงมองออกไปจะเห็นวิวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพร้อมด้วยชายหาดส่วนตัวนะครับแต่ถ้ามาดูสภาพในปัจจุบันทาง live stream ของเราเนี่ย จะเห็นว่านอกจากจะร้างแล้วเนี่ยยังมีความเสียหายเต็มไปหมดด้วยนะครับ สภาพว่างเปล่านะครับแล้วก็ถูกทำลายของถูกขโมยกระจกหน้าต่างแตกนะครับส่วนเศษแก้วก็แตกกระจัดกระจายตามพื้นนะครับห้องน้ำดวงไฟห้องอาบน้ำต่างๆล้วนถูกทุบทำลายทั้งสิ้น ซูฟี่ซึ่งเป็นนักปั่นจักรยานทีมชาติเลยนะครับของซีเรียกล่าวกับรอยเตอร์สว่าผมไม่เชื่อสายตาพวกเขาได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาซึ่งเราไม่เคยเห็น นักปั่นจักรยานผู้นี้กล่าวว่าอยากจะให้สถานที่แห่งนี้เป็นของประชาชนและไม่ควรถูกนำไปยกให้ประธานาธิบดีคนต่อไปนะครับ ทั้งนี้นะครับในช่วงการก่อสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ ห้าสิบ ปีก่อน ชาวบ้านซีเรียที่เป็นเชื้อสายเติร์กอยู่บริเวณนั้น แต่ว่าถูกขับไล่ออกจากพื้นที่นะครับซายิด บายรี นักรบผู้หนึ่งจากกลุ่ม Free Syrian Army of Turkmen มาดูบ้านของตระกูลอาซาดในสัปดาห์นี้เช่นกันนะครับ เขาบอกว่าทุกอย่างที่ตระกูลนี้ทำเนี่ย ทำมาด้วยเงินของประชาชน และว่าพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นสวนต้นมะกอกมาก่อนนะครับ เบเยรีบอกด้วยว่าต้องการให้รัฐบาลใหม่คืนที่ดินตรงนี้ให้กับกลุ่มคนที่เป็นเจ้าของดั้งเดิมนะครับ เขากล่าวว่าอาซาดนั้นเอาของมีค่าออกจากวิลล่าแห่งนี้ไปด้วยการนำใส่เรือเล็กหลายลำ เขาบอกครับว่ามันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นอย่างเหลือเชื่อ ทุกคนมีความสุขมากที่ได้เห็นสถานที่แห่งนี้หลังจากที่ไม่เคยได้เห็นเป็นเวลาหลายสิบปีครับ
ครับก็เป็นเรื่องราวบรรยากาศของ ประเทศในช่วงเวลาที่ถูกกดทับมาเป็นเวลายาวนานนะครับและเมื่ออำนาจถูกโค่นล้มลงไปก็ได้เห็นอีกด้านหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนรวมถึงความมั่งคั่งที่ตระกูลการเมืองแล้วก็ผู้นำเนี่ยสะสมเอาไว้ก่อนที่จะถูกโค่นล้มไปนะครับ
ครับ ครับ
ข่าวต่อไปไปดูเรื่องราวระหว่างสหรัฐกับจีนครับที่ผ่านมามักจะมีการรายงานเรื่องราวของการแข่งขันหรือว่าภาวะการเผชิญหน้ากันนะครับแต่ว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องราวของความร่วมมือนะครับที่ทั้งสองชาติลงนามกันในแบบรัฐต่อรัฐในวันศุกร์ขยายเวลาความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ออกไปอีกห้าปีครับ ข้อตกลงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ว่าที่มีชื่อย่อว่า เอส ที เอ นั้นได้รับการลงนามครั้งแรกโดยประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์และเติ้งเสี่ยวผิงที่เป็นผู้นำจีนในสมัยนั้นนะครับเพื่อให้เกิดความร่วมมือกันในหลายด้านเช่นเรื่องการเกษตรพลังงานอวกาศสุขภาพสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์ธรณีรวมถึงการแลกเปลี่ยนนักวิชาการครับการลงนามครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากมีการแก้ไขเนื้อหาให้มีรายละเอียดที่รัดกุมและระมัดระวังมากขึ้นนะครับโดยเจ้าหน้าที่ทางการของสหรัฐระบุว่ามีการแก้ไขโดยนำการร่วมงานด้านเทคโนโลยีที่เกิดใหม่หรือมีความสำคัญนั้นออกไปครับส่วนเจ้าหน้าที่อาวุโสของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเพิ่มเติมว่า มีการลดขอบเขตความร่วมมือลงแล้วก็มีแนวปฏิบัติเพื่อให้เกิดการตอบแทนซึ่งกันและกันเกิดความโปร่งใสและเปิดเผยในความร่วมมือครั้งนี้ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าการแลกเปลี่ยนและร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างสองชาตินั้นจะเป็นผลประโยชน์ร่วมกันและชนะร่วมกันหรือที่ใช้คำว่าวินวินครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาความร่วมมือในด้านดังกล่าวระหว่างรัฐบาลวอชิงตันและรัฐบาลปักกิ่งนั้นถูกตั้งคำถามในแง่ของความมั่นคงครับคุณรัตพล
ครับ
และมีข้อกังวลว่าเป็นจุดที่จีนใช้ประโยชน์ในการเสริมสร้างแสนยานุภาพทางการทหาร ข้อตกลง เอส ที เอ นั้นได้รับการต่อสัญญาคราวละ ห้า ปีโดยประมาณครับ แต่ว่าภายใต้กระแสวิจารณ์ด้านความมั่นคงจากสมาชิกสภาคองเกรสในสหรัฐ ก็ทำให้ข้อตกลงนี้ค่อยๆได้รับการทยอยขยายเวลาคราวละ หก เดือนครับ นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเมื่อปีที่แล้วเป็นต้นมา ในขณะที่มีการหารือแก้ไขเนื้อหาในระหว่างนั้นครับ โดยการขยายเวลา ห้า ปีในวันศุกร์นี้มีผลบังคับใช้ย้อนหลังไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา อ้างอิงจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลกรุงวอชิงตัน เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเอลิส สเตฟานิกจากพรรครีพับลิกันและสมาชิกสภาคองเกรสคนอื่นก็ส่งคำร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแอนโทนีบลิงเคนไม่ให้ต่ออายุ เอส ที เอ นะครับด้วยเหตุผลเรื่องของความมั่นคง โดยยกตัวอย่างความกังวลนะครับที่เกิดขึ้นในโครงการวิจัยระหว่างตัวแทนของจีนและกระทรวงการเกษตรของสหรัฐที่เขากังวลว่าจีนนั้นอาจนำเทคโนโลยีการวิเคราะห์ภาพการจัดการชลประทานด้วยโดรนนั้นไปใช้ในด้านการทหาร นอกจากนั้นครับสมาชิกวุฒิสภามาโครูบิโอจากพรรครีพับลิกันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กังวลต่อการต่ออายุ เอส ที เอ แล้วก็เคยเสนอกฎหมายเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในความร่วมมือครั้งนี้นะครับผมเอ่ยชื่อสองคนนี้ขึ้นมานะครับก็คือสสสเตฟานิกกับสวรูบิโอเนี่ยเพราะว่า
ครับ
หลังโดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับทรัมป์เสนอชื่อสเตฟานิกเป็นทูตสหรัฐประจำองค์การสหประชาชาติส่วนรูบิโอนั้นได้รับการเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ กระทรวงการต่างประเทศรัฐบาลวอชิงตันระบุว่าข้อตกลงชุดใหม่นี้มุ่งเน้นไปที่การวิจัยพื้นฐานในด้านสภาพอากาศสมุทรศาสตร์และธรณีวิทยาไม่เพียงเท่านั้นยังสนับสนุนหน่วยงานสหรัฐในงานค้นคว้าด้านการแจ้งเตือนสึนามิรวมถึงข้อมูลโรคไข้หวัดใหญ่และการตรวจคุณภาพอากาศการเกษตรและการจัดการศัตรูพืชครับ คณะทำงานหลายหน่วยงานที่นำโดยทำเนียบขาวรวมทั้งกระทรวงการต่างประเทศนั้นจะเป็นผู้พิจารณาข้อเสนอความร่วมมือที่เข้ามาภายใต้กรอบนี้นะครับแล้วก็จะสามารถดำเนินโครงการต่อได้ก็ต่อเมื่อได้รับการอนุมัติและหากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถทำตามข้อตกลงที่มีร่วมกันก็จะมีกระบวนการคลี่คลายข้อขัดแย้งรวมถึงบทบัญญัติด้านการยกเลิก สัญญากรณีที่มีการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้นนะครับ แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าข้อตกลงใหม่นี้จะคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาและมีเครื่องมือป้องกันให้กับหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ในการคุ้มครองความมั่นคงและปลอดภัยของนักวิจัยแต่ทั้งนี้ครับยังคงมีความกังวลด้านกฎหมายข้อมูลและความเป็นส่วนตัวจากทางฝั่งจีนอยู่นะครับที่ทำให้นักวิจัยสหรัฐนั้นมีความเสี่ยงในการใช้งานข้อมูลในจีนหรือว่าส่งต่อข้อมูลนั้นออกมาจากจีนซึ่งกรอบ เอส ที เอ ชุดใหม่นี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของความคุ้มครองนี้ก็เป็นเรื่องราวของความมั่นคงแล้วก็ข้อกังวลที่มีอยู่ครับ
ครับถึงแม้ว่าจะมีหลายประเด็นที่ยังไม่ได้คลี่คลายอย่างสมบูรณ์แต่ดูเหมือนว่า
ครับ
move นี้เนี่ยก็คล้ายๆกับสิ่งที่ ฝั่งของไบเดนเคยพูดมาตลอดหลายปีนะบอกว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์กับจีนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่บริหารจัดการได้นะครับในฐานะคู่แข่งของสหรัฐนะครับเอาละครับมาที่เรื่องราวในประเทศกันบ้างนะครับตลอดอาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมานะครับข่าวใหญ่เป็นข่าวอาชญากรรมในอเมริกาคุณยมยุทธก็คือเรื่องของ
ครับ
ซี อี โอ ของบริษัท United Healthcare นั้นถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่สี่ธันวาคมนะครับตอนนี้ก็ล่วงเลยมาถึงวันที่สิบสี่แล้วนะครับ มีการจับตัวผู้ต้องสงสัยนะคนที่ตามข่าวเรื่องนี้มาก็คงจะทราบว่าผู้ต้องสงสัยนั้นถูกจับตัวประมาณหกวันนะฮะหลังจากที่ก่อเหตุนะครับผู้ต้องสงสัยรายนี้ก็คือลุยจิแมนจิโอนี่นะครับความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม ตำรวจบอกว่าชายผู้นี้วัยยี่สิบหกเนี่ยเป็นผู้ต้องหาที่ยิงสังหาร ซี อี โอ ของบริษัทประกันสุขภาพ United Healthcare คุณไบรอัน ทอมสันนะครับแต่ปรากฏว่าแมนจิโอนี่คนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นลูกค้าบริษัทดังกล่าวแต่ตำรวจว่าอาจจะต้องการที่จะทำร้ายผู้บริหารเนื่องจากว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทสำคัญในวงการประกันสุขภาพนั่นเองนะครับ คุณโจเซฟเคนนี่หัวหน้าฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนสืบสวนของหน่วยงานตำรวจสหรัฐนิวยอร์กหรือว่า เอ็น วาย พี ดี กล่าววันพฤหัสบดีว่าเจ้าที่พบหลักฐานที่ชี้ว่าแมนจิโอนี่นั้นทราบล่วงหน้าว่ามีการประชุมของนักลงทุนของบริษัท United Healthcare ที่นิวยอร์กนะครับ ชื่อของบริษัทดังกล่าวนั้นยังถูกบันทึกอยู่ที่ตัวของแมนจิโอนี่อยู่ในสมุดบันทึกหรือว่าภาษาอังกฤษคือพบในโน้ตนะครับ โดยในตอนนี้เนี่ยแมนจิโอนี่นั้นถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับ นายตำรวจเคนนี่เนี่ยบอกว่าเราไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าเขานั้นเป็นลูกค้าบริษัท United Healthcare แต่เขาได้เอ่ยถึงบริษัทนี้ว่าเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่อันดับห้าของสหรัฐซึ่งก็น่าจะเป็นบริษัทประกันสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาด้วยดังนั้นนั่นอาจจะพออธิบายได้ว่าเขาพุ่งเป้าไปที่บริษัทนี้นะครับ เอ พี รายงานว่าที่จริงแล้วเนี่ยบริษัท United Healthcare ไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่อันดับห้าของสหรัฐแต่เป็นผู้ให้บริการประกันสุขภาพรายใหญ่ที่สุดแล้วก็ติดอยู่ในหนึ่ง หนึ่งในยี่สิบอันดับแรกของธุรกิจในอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดตามมูลค่าตลาดหรือว่า Market Capitalization นั่นเองนะครับ ในเวลานี้นะครับลุยจิแมนเจนี่นั้นถูกคุมขังโดยไม่ได้รับสิทธิประกันตัวในรัฐเพนซิลเวเนียเขาถูกจับในรัฐดังกล่าวเมื่อวันจันทร์หลังจากที่มีผู้แจ้งตำรวจว่าพบเขากำลังนั่งอยู่ในร้านฟาสต์ฟู้ดแมคโดนัลล์ที่เมืองอัลทูนาห่างจากนิวยอร์กจุดเกิดเหตุเนี่ยมาประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรทางตะวันตกนะครับ คุณโทมัสดิกกี้ซึ่งเป็นทนายของผู้ต้องสงสัยรายนี้เนี่ยกล่าวว่าแมนเจอนี่ต้องการจะบอกกับศาลว่าตนนั้นไม่ขอสารภาพผิด และดิกกี้ทนายเนี่ยบอกด้วยว่าเขายังไม่เห็นหลักฐานที่ผูกมัดลูกความรายนี้กับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนะครับแมนจิโอนีนั้นถูกจับกุมตัว ห้า วันหลังจากที่สังถูกต้องสงสัยว่าสังหารคุณทอมสันวันที่เจ็ดวันที่สี่ธันวาคม แล้วก็ถูกภาพของเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ในกล้องวงจรปิดด้านนอกของโรงแรมบนเกาะแมนฮัตตันนะครับตำรวจกล่าวว่ามือปืนรออยู่ด้านนอกของโรงแรมซึ่งบริษัท United Healthcare จัดการประชุมนักลงทุนโดยผู้ก่อเหตุยิงจากด้านหลังของเหยื่อหลายคนคงจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ ก่อนผู้ต้องหารายนี้เนี่ยจะหนีไปด้วยการขี่จักรยานเข้าสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คซึ่งเป็นสวนใหญ่ใจกลาง เกาะแมนฮัตตันนะครับ แมนจิโอนี่นั้นยังได้ต่อสู้ทางกฎหมายด้วยเพื่อคัดค้านการที่เจ้าที่นิวยอร์กต้องการให้เขาถูกส่งตัวข้ามมาจากเพนซิลเวเนียในรัฐที่เป็นสถานที่เกิดเหตุโดยศาลนัดฟังความคืบหน้า สามสิบ ธันวาคมนี้นั่นเป็นรายงานของ เอ พี นะครับตำรวจกล่าวว่าพบปืนอยู่ที่ตัวของแมนจิโอนี่ในตอนที่เขาควบคุมตัวแมนจิโอนี่โดย เป็นส่วนประกอบของปืนเนี่ยเป็นเป็นปืนที่ประกอบขึ้นเองหรือที่เรียกว่า Ghost Gun คุณเยี่ยมยุทธ Ghost Gun เนี่ยก็คือปืนที่ไม่มี
ครับ
serial number ที่ระบุที่มาที่ไปนะครับซึ่งเขาบอกว่าตัวปืนเนี่ยมีส่วนประกอบที่ตรงกับตัวส่วนประกอบของกระสุนที่พบที่ที่เกิดเหตุที่ทอมสันถูกยิงเสียชีวิต ในตอนนั้นนะครับเขาถูกตั้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนที่ไม่มีใบอนุญาตแล้วก็แสดงบัตรประจำตัวปลอมต่อตำรวจด้วยนะครับแมนจิโอนี่วัย ยี่สิบหก ปีมีพื้นฐานชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสเขาเรียนมหาวิทยาลัยระดับ Ivy League หรือว่าอยู่ที่ University of Pennsylvania นะครับแล้วก็มาจากครอบครัวนักธุรกิจใหญ่ในรัฐแมริแลนด์โดดเด่นในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับครอบครัวแมนจิโอนี่นี่ เขาเคยเขียนลงโซเชียลมีเดียถึงอาการปวดหลังเรื้อรังของเขาก่อนการผ่าตัดกระดูกสันหลังเมื่อปีที่แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็โพสต์ว่าการผ่าตัดประสบความสำเร็จสุขภาพก็ดีขึ้นแล้วก็อยากให้คนอื่นเนี่ยพิจารณาถึงการรักษาด้วยการผ่าตัดแบบเดียวกับตัวเองด้วยนะครับตำรวจกล่าวเมื่อวันพุธว่ากำลังตรวจสอบข้อความที่แมนจิโอนี่เขียนถึงปัญหาสุขภาพและความรู้สึกไม่พอใจของเขาต่อภาคธุรกิจอเมริกันแล้วก็ระบบดูแลสุขภาพของประเทศนะครับ เคนนี่หัวหน้าเจ้าหน้าที่สอบสวนของ เอ็น วาย พี ดี กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี ว่าครอบครัวแมนจิโอนี่นั้นแจ้งกับตำรวจเมื่อเดือนพฤศจิกายนในซานฟรานซิสโกว่าไม่สามารถติดต่อหาตัวลุยจิแมนจิโอนี่ได้ก็คือ เรื่องราวเนี่ยก็คือเดือนกว่าแล้วที่ครอบครัวเนี่ยไม่สามารถที่จะติดต่อหรือว่าติดตามว่าเขาอยู่ที่ใดได้นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็เป็นครึ่งแรกของรายการข่าวสดใสสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะครับใครอยากมาดูรูปน้องหมีจุนจุนนะครับรีบเข้ามานะครับเพราะว่าท้ายรายการนั้นอยากให้รู้ว่าน้องนี้น่ารักแค่ไหนและจะถามด้วยว่าเห็นน้องแล้วคิดถึงหมีตัวไหนที่เคยเห็นในการ์ตูนนะครับเอาละครับตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวเรากลับมากับข่าวสารเพิ่มเติมครับ ครับแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันศุกร์ที่ประเทศไทยอ๋อวันเสาร์ที่ประเทศไทยแต่ยังเป็นวันศุกร์ที่สหรัฐนะครับ
วันเสาร์นะครับ
เพราะฉะนั้นดัชนีแล้วก็ตลาดหุ้นต่างๆนั้นยังคงมีการซื้อขายกันนะครับโดยดัชนีสำคัญสำคัญที่ตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กนั้นมีอยู่ทั้งในแดนบวกและก็แดนลบนะครับมาฟังแดนลบกันก่อนดาวโจนส์ติดลบ แปดสิบหกจุดศูนย์หก จุดมาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบแปดจุดศูนย์หก เอส แอนด์ พี ถ้าไม่เปลี่ยนนะลบ ศูนย์จุดหนึ่งหก จุดมาอยู่ที่ หกพัน กับอีก ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า NASDAQ บวกฮะบวก ยี่สิบสามจุดแปดแปด ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ราคาทองคำนะครับลดลง หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์กับอีก ยี่สิบ เซนต์ต่อออนซ์ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนนั้น หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสี่ บาทกับอีก สิบห้า สตางค์นะครับ เอาล่ะพูดถึงข่าวธุรกิจแล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ย
ครับ
หลายคนเนี่ยก็คงจะคิดถึง เงินโบนัสกันใช่ไหมครับคุณเยี่ยมยุทธบอกว่ามี ศิลปินดังคนหนึ่งนะเรียกว่าแจกโบนัสฉ่ำเลยใช่ไหม
ฉ่ำเลยครับ ใครได้ยินก็คงจะอิจฉาเลยนะครับผมนาทีนี้ศิลปินคนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักครับ
ครับ
เทเลอร์ สวิฟต์ ที่เป็นนักร้องดังจากสหรัฐ
ครับ
ที่ตอนนี้ก็เพิ่งมีข่าวว่าตบรางวัลให้กับทีมงานคอนเสิร์ต Eras Tour รอบโลกของเธอนะครับ ตั้งแต่นักดนตรีคณะแดนเซอร์ไปจนถึงพนักงานขับรถเลยนะครับ เป็นเงินรวมถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือว่าเกือบ หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับ
โอ้ครับ
สื่อ People นะครับเป็นผู้เปิดประเด็นเรื่องนี้ครับคุณรัตพลเป็นการยืนยันตัวเลขดังกล่าวนะครับแล้วต่อมาสื่อสหรัฐรายอื่นเช่น ยู เอส เอ Today หรือว่า Yahoo Entertainment เนี่ยก็รายงานเรื่องนี้ในเวลาต่อมาครับ ข่าวคราวโบนัสครั้งนี้นี่มีขึ้นหลังจากการเดินสายรอบโลกของคอนเสิร์ตในชื่อ Eras Tour ที่เริ่มต้นในรัฐแอริโซนาเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับสิ้นสุดลง
ครับ
ด้วยการแสดงสุดท้ายที่แวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองครับ People ระบุว่ายอดเงินดังกล่าวนี้ไม่ใช่ว่าจ่ายตุ้มเดียวนะครับคือเป็นการ รวบรวมจำนวนที่ Swift เนี่ยทยอยแจกให้กับทีมงานนะครับตั้งแต่คนขับรถช่างดูแลอุปกรณ์ดนตรีช่างแต่งหน้าแล้วก็แดนเซอร์ที่ทยอยทยอยแจกมาในงานคอนเสิร์ตเดินสายที่ผ่านมาครับ
ครับ
Eras Tour ก็ถือเป็นซีรีส์การแสดงบทเพลงที่ประสบความสำเร็จของ Swift นะครับโดยสื่อ The New York Times เปิดเผยว่า Swift นั้นโกยเงินค่าตั๋วมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ครับโดยบริษัทโปรดักชันของนักร้องดัง Taylor Swift Touring ก็ออกมารายงานยอดนี้เช่นกันครับแล้วก็บอกว่ายอดเนี้ยถือว่าสูงกว่ายอดสูงสุดของทัวร์คอนเสิร์ตอื่นที่เคยมีมาถึงสองเท่าเลยนะครับแล้วก็มีผู้เข้าชมคอนเสิร์ตของเธอเนี่ยทั่วโลกมากกว่าสิบล้านคน ไม่เพียงเท่านั้นครับการเดินสายของเธอก็ยังถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยครับแล้วก็ทำเงินถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านดอลลาร์ทั่วโลกขึ้นแท่นเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตที่ทำรายได้บน Box Office ช่วงสุดสัปดาห์แรกสูงสุดในประวัติศาสตร์ด้วยครับหลังออกฉายในปี สองพันยี่สิบสาม และในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งมีการประกาศเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับเธอขึ้นครองตำแหน่งอันดับหนึ่งศิลปินยอดนิยมของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลง Spotify ติดต่อกันเป็นปีที่สองครับหลังเพลงของเธอนั้นถูกเล่นผ่านแพลตฟอร์มนี้กว่า สองหมื่นหกพันหกร้อย ล้านครั้งก็เรียกว่าสองปีที่ผ่านมานี่ก็เป็นปีของความสำเร็จเป็นปีทองนะครับ
ครับ
ของ Taylor Swift ครับ
จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็แจกด้วยนะ
ใช่
ก็เงินนี่ว่ามหาศาลนะครับเรียกว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เลยทีเดียวแหละนะแล้วยอดของการแจกโบนัสก็เกือบสองร้อยล้านดอลลาร์นะคุณผู้ชมเอาละครับส่งท้ายวันนี้ตามสัญญาเราจะมาให้ดูความน่ารักของสัตว์โลกนะฮะตามธีมของ
ครับ
วี โอ เอ ไทยนะครับหลายสัปดาห์เนี่ยเราจะเอาเรื่องราวของสัตว์คัดเฉพาะเลยมานำเสนอแล้วก็
ครับ
อดไม่ได้จริงๆนะฮะหลังจากที่หมูเด้งเนี่ยเป็นกระแสโซเชียลของโลกวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเจ้าหมีน้อยที่ชื่อจุนจุนที่สวนสัตว์ในเซี่ยงไฮ้กันนะครับหมีน้อยจุนจุนวัยแค่สิบเอ็ดเดือนเท่านั้นนะฮะได้กลายเป็นจุดสนใจใหญ่ของผู้คนที่เดินทางมาที่สวนสัตว์ที่นครเซี่ยงไฮ้ของจีนนะครับ จุนจุนนะครับซึ่งเป็นลูกหมีเพศชายนั้นชอบเล่นน้ำในชามนะแล้วก็ชอบเล่นกับล้อยางอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับ
ครับ
หมีตัวนี้สูงประมาณหนึ่งเมตรแต่ว่าหนักเอาการคือเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับถ้าดูหุ่นของน้องแล้วก็คงไม่แปลกใจนะ ไม่ว่ามันจะเคลื่อนไปทางไหนนะก็สามารถที่จะเรียกความสนใจจากแฟนๆได้ทั้งนั้นเลยนะ หลายคนบอกว่าจุนจุนนั้นเหมือนลูกสุนัขแสนซนหรือไม่ก็เหมือนลูกแมวขนปุกปุยนะครับ
ครับ
ผมเนี่ยนึกถึงน้องหมีเนยนะ
อื
ที่เป็น
ม
คนไทยรู้จักนะฮะแล้วก็ใครที่คิดว่าดูภาพจุนจุนแล้วเหมือนหมีตัวไหนนะครับในสิ่งที่คุณเคยเห็นในการ์ตูนนะครับก็ทักทายมาได้ทางช่องคอมเมนต์ของเรานะครับ
ครับ อืม ผมได้กลับคิดถึงหมีเท็ดดี้แบร์นะครับสภาพแบบรุงเวอร์ชันรุงรังนิดหน่อย นะครับ
ใช่หลายคนก็บอกแล้วมองถึงมีหนังเรื่องเท็ดเนอะ
อ๋อ
แล้วหมีตัวนี้ก็เหมือนเจ้าเท็ดด้วยเหมือนกันนะปกติช่วงนี้ของปีอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วคืออากาศนะมันจะหนาวเย็นนะแล้วเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็หนาวด้วย
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้ตามปกติเนี่ยคนจะมาเที่ยวสวนสัตว์จำนวนน้อยลงคนเยี่ยมยุทธ
ครับ
แต่นะพอมีเจ้าจุนจุนแล้วเนี่ยคนก็แห่กันมาดูนะครับแล้วก็จุนจุนเนี่ยมีกำหนดโชว์ตัวไม่ใช่ทุกวันนะคือทุกๆสองวันนะครับ คุณลินนะหนึ่งในผู้ที่มาเที่ยวสวนสัตว์ดังกล่าวก็บอกว่าการเคลื่อนไหวแบบเด็กๆของเจ้าจุนจุนเนี่ย เป็นอะไรที่ตลกมากน่ารักมากน่ารักจนไม่รู้จะน่ารักไปกว่านี้ได้ยังไงแล้วนะครับ ลูกหมีตัวนี้นั้นเกิดที่สวนสัตว์แห่งนี้แล้วก็เป็นลูกตัวแรกของพ่อแม่ของมันนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังได้รับการเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิดจากเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ในฐานะตัวเฮียของบ้านเลยทีเดียวนะครับ อาหารโปรดของเจ้าจุนจุนก็คือเนื้อวัวแอปเปิลแล้วก็น้ำผึ้งมันยังชอบ เล่นวิ่งไล่คนอื่นแล้วก็ให้คนอื่นวิ่งไล่มันนะครับ ความดังของหมีตัวนี้ได้แพร่ไปสู่โซเชียลมีเดียโดยชาวเน็ตต่างมาคอมเมนต์นะฮะถึงความเหมือนของเจ้าจุนจุนในบางคนบอกว่าเหมือนหมีดัฟฟี่ของค่ายดิสนีย์ผมก็ไปเปิดดูมาหน้าตาเป็นไงก็คล้ายจริงๆนะครับคุณหยางจุนจี้พี่เลี้ยงของจุนจุนเนี่ยบอกว่าใครๆก็ชอบลูกหมีที่ร่าเริงและเต็มไปด้วยชีวิตชีวานะครับสามารถใช้เวลาทั้งวันเลยนะที่จุนจุนเนี่ยจะออกมาเล่นในพื้นที่โดยน้องเนี่ยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแล้วคนก็สนอกสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ผู้เลี้ยงผู้นี้บอกว่าจุนจุนช่างเล่นและเขารู้สึกทึ่งกับความที่ผู้คนนั้นหลั่งไหลเข้ามาดูเจ้าลูกหมีตัวนี้โดยอย่างนั้นไม่รู้มาก่อนเลยว่าจุนจุนนั้นได้กลายเป็นดาราบนโลกโซเชียลมีเดียไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
คือดูจากวิดีโอตอนที่น้องเป็นเด็กนี่เรียกว่าเกิดมาเพื่อเป็นเซเลบนะครับ <laughs> ดูเหมือนรู้มุมกล้อง <laughs> วิ่งตามแต่ไม่มองกล้องอะไรประเภทนี้
ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะตั้งแต่ขนยังไม่ออกสีน้ำตาลขนาดนี้ยังขนเทาๆอยู่เลยนะ
ครับ ครับ
เออนึกถึงหมี Forever Friend ด้วยมีความคล้ายเหมือนกันมีเขามีรุ่นขนสีน้ำตาลแล้วก็ขนสีเทานะฮะ
อืม
เอาละครับก็นำเสนอเรื่องราวของสัตว์ปิดท้ายรายการสุดสัปดาห์ วันนี้นะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของเนื้อหาที่เรานำมาเสนอนะครับผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลกผ่านรายการ